ระบบบัตรคิว ศูนย์ราชการ One Stop Service ณ เซ็นทรัลอยุธยา กดเรียกคิวนะครับ กลุ่มที่ 6 ครับ กระดาษคิวปริ้นครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ 10 ช่องบริการนะครับ จอทัชสกรีน
ขอเชิญหมายเลข
19 นิ้วแบบนี้
2 0
โดยมี
0
จอแสดงผลนะครับ
3 ที่ช่องบริการ
เป็น LED TV
2
มีวิดีโอ
ค่ะ
ตัวหนังสือวิ่ง
ขอเชิญหมายเลข
แล้วก็เลขคิวนะครับ
3 0
แบบนี้นะครับ
0
เนี่ยครับกำลังกด
3
test ระบบให้กับลูกค้าเพื่อส่งงานนะครับ
ที่ช่องบริการ 3ค่ะ
นี่ครับ เป็นตู้กดบัตรคิวขนาด 19นิ้ว
ขอเชิญหมายเลข4
พร้อม keypad
0
ป้ายแสดง
0
หน้าเคาน์เตอร์นะครับ
3 ที่ช่องบริการ
keypad กดเรียก แล้วก็
4
เครื่องแสดงความพึงพอใจครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด
ขอเชิญหมายเลข
10 ช่องบริการนะครับ
5 0 0 4ที่ช่องบริการ
นะครับแบบนี้นะครับ
5ค่ะ
ช่อง 9นะครับ
ขอเชิญหมายเลข6
keypad ป้ายแสดงผล แล้วก็
0
เครื่องประเมินความพึงพอใจนะครับ
5 ที่ช่องบริการ6ค่ะ
โดยมีกลุ่มบริการแยกกันออกไปนะครับ
ขอเชิญหมายเลข A 0
นะครับ
0 3ที่ช่องบริการ10ค่ะ